สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกคนนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ สมมุ่งมั่นตามความปรารถนานะครับ คลิปนี้ก็ ในวันปีใหม่ก็ขอเชิญเพื่อนๆเข้ามารับชมนะครับสวนสนุก เราชมไปนะครับ ได้ผ่อนคลาย นะครับ เราไม่ต้องไปเจ็บตัว ไม่ต้องไปเสียตังค์ไม่ต้องไปเสียเงิน เพียงแค่มีมือถือก็จับขึ้นมาเปิดเข้ามาทางช่อง FTD followtime ของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้เราจะมี สวนสนุกมาลงนะครับ เกี่ยวกับเกมต่างๆนะครับ หลายรูปแบบนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยคือสวนสนุกกับมวยปล้ำนะครับ แล้วเราก็จะมีเกมต่างๆเข้ามาร่วมนะครับ ลง ทุกรูปแบบนะครับ เมื่อเรามีเวลาว่างเราก็จะมาทำการ ทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็มาชมนะครับ คลิปนี้เราก็มาชมนะครับ ของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ได้เข้ามาเที่ยว ก็จะพาเด็กๆพาลูกๆเข้ามาเที่ยวกันนะครับ ตรงนี้ ก็พากตามเรื่องตามราวที่เราจะพากนะครับ คลิปนี้ดูแล้ว มีลุ้นนะครับ ช่างหวาดเสียวเหลือเกิน หน้าตาคนนั้นแอ๊บแบ๊วนะครับ มีทุกรูปแบบนะครับ มีอ้วนพุงป่อง มีผอมสูง ดำขาวมีหมดนะครับ ตรงนี้ ชมการ์ตูนแล้วรู้สึกอย่างไรครับ คุณพ่อครับ คุณพ่อครับ หนูอยากขึ้นด้วยจังเลย ไอ้หนู เจ้ายังเด็กนัก ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะไอ้หนู ทำไมครับคุณพ่อต้องศึกษาอยู่เรื่อยครับ โลกนี้มันมีอะไรมากมายที่ลูกต้องเรียนรู้นะครับ วิวทิวทัศน์ของเรานั้นก็สวยนะครับที่เราสร้าง background นั้นก็จะมาจาก ของทางแอปด้วยนะครับ ทางเราสร้างขึ้นด้วยนะครับ ในสวนสนุกนี้ ส่วนใหญ่เราจะเป็นผู้สร้างนะครับ เธอจะรีบไปไหน เรายังไม่ได้ขึ้นไวกิ้งเลย จะแอนดรอป เรายังไม่ได้ไปไหนหรอก เราไปเดินตรงนู้นก่อน เธอเห็นไหมรถแข่งอะลอดใต้อุโมงค์ด้วย ไหนอยู่ไหน นู่นไง ไปเราไปดูกันเถอะ โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราไปทางนี้ไหม ไปดูบ้านผีสิงหรือเปล่า มีหรือเปล่าเนี่ย เรายังไม่เห็นเลยนะว่ามีบ้านผีสิงในคลิปนี้ หรือจะไปทางไหนดี อ้าว ไอหมูตอนมาด้วยเหรอนั่นน่ะ ก็มาด้วยสิ ทำไมแกไม่ชวนเราเลยวะ อ้าว เราจะรู้ไหมว่าเธอจะมากับเรา เราก็เพิ่งมาเห็นเธอนี่แหละ ไปเราไปด้วยกันเถอะ เนี่ย เราได้ที่เลยเรา นั่งก่อน เอาใส่แว่นด้วย แจ๋วคราวนี้ได้ลุ้นกันแล้วนะ เอ้ย เสียวว่ะ โอ้ยได้ feel ได้ใจเหลือเกิน เฮ้ยทำไมแกนั่งมองอะไรอยู่วะไอ้แว่นผอม เฮ้ยมองวิวไง โอ้ยกลัวแทบตายอยู่แล้ว มึงไม่เห็นอ้าปากมันกูเลยวะ โอ้ยก็ใจเสียวอยู่ตะตุ่มเหมือนกัน พากไปครับเพื่อให้เด็กๆเข้ามารับชมนะครับทางช่องของเราเพื่อให้สนุกครื้นเครงนะครับตรงนี้ ลงในหลายรูปแบบนะครับเพื่อไม่ให้เคร่งเครียดนะครับ เมื่อไรจะหยุดสักทีนึงโอ้ขาสั่นจริงๆเลยเรา หน้าตาเรานี่ดุดันแต่กลัวกว่าไอ้ผอมนี่อีกไอ้ผอมนี่โอ้โหมันแค่มองสายไปสายมา ลักษณะมุมมองของเขานั้น สวยงามนะครับ เหมือนวงล้อมหัศจรรย์ยังไงอย่างนั้นเลย ดูวิวมุมสูงนะครับ ชม background ของเรานะครับ สูงไหมครับ เพื่อนๆ บางครั้งมีการตาลายนะครับตามัวนะครับ มองมุมสูงนี่ก็ได้ feel ไปอีกอย่างนึงนะครับได้ความรู้สึกมีอรรถรสในการมองจากที่สูงนะครับภาพนี้ก็คือการเวียนหัวนั่นเองนะครับ มองตามไปนะครับ กล้องนี้ เราใช้ในการ จับจากกล้องของเขาเลยนะครับโดยตรงเขาเป็นผู้ถ่ายนะครับ ไอ้ผอมไม่กลัวมั่งหรือว่าไอ้ผอม กลัวสิวะ ฉันพูดอะไรไม่ออกแล้ว เฮ้ยแกจะกรีดอะไรนักหนาวะ ฉันก็กลัวจะร้องไม่ออกนะ แต่ฉันกลับร้องไม่หยุดเลยว่ะร้องออกด้วย จะรีบไปไหนกันไอ้หนูน้อย ไปเข้าไปเที่ยวกับลุงต่อดีกว่า ไม่ละกลับกันละไม่ไหวพาลูกก่อนเด็กมันดื้อ เนี่ยเห็นไหมเด็กกำลังเดินมาเนี่ยเจอผู้เฒ่าเนี่ยเก็บเสร็จ อาหารไม่เลิกไม่ลาเลยนะทำความสะอาดตลอดเลยคุณลุงคนนี้ คุณลุงเดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบายไอ้หนู มาแล้วเด็กก็เดินกลับบ้านกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อครับวันนี้ทำอาหารเย็นอะไรทานกันดีครับ ไปถึงบ้านก่อนเถอะลูก ตอนนี้ก็เวลาใกล้จะค่ำแล้วนะลูกเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะพาคุณลูกกลับบ้านนะคะ ครับผม ไอ้หนูกลับบ้านแล้วเหรอครับผมกลับแล้วครับเดี๋ยวมาใหม่ครับ ไปเชอกอดเอวกันหน่อยเราเข้าไปในสวนสนุกกันดีกว่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปออกมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ